วิวเค้กที่กำลังฮิตของเชฟเพนนีนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ส่งมาทั้ง 3รสเลยมาชิมกันค่ะ
เสียงแบบมันคืออะไรอ่ะ
คือองุ่นเป็นองุ่นเลยอะดูสิ
โอ้มันยังกรอบอยู่เลยอ่ะ
เมื่อกี้ตัดแบบกรุบกรุบ
กรุบ โอ้โห มาหลายลูกมากเลย
ต้องอร่อยมากแน่นอนรู้เลย
มัม อะมัม เป็นไง
กลิ่นหอมแบบเค้กระเบิดในปากก็ความหวานความกรอบของ
อือหือ
องุ่นอ่ะ คือสดมาก
กรุบ
อร่อยมาก
หอม
รสต่อไปนั้นคือ
มะม่วง
มะม่วงน้ำดอกไม้ค่ะ
อืม
ลูกบบีกินก่อนสิ
อืม
ขอมะม่วงอีกได้ไหม มันกินกับมะม่วง
อ่ะ
โอ้โห
ช่ำไหม
มะม่วงอร่อยมาก รู้จักกับเค้ก
อืมมะม่วงดี
อร่อยสุดๆ
มะม่วงดีมาก หอมมาก
อร่อยสุดๆ เนาะ
สดชื่น
ดีจังเลยอะขอบคุณค่ะ
เหมาะกับอากาศร้อนๆแบบนี้
จริง เป็น summer cake ที่ถูกต้องค่ะ ถึงตาของสตรอเบอรี่ ต้องดี
อืม
อร่อย